ผู้มีพระภาค ทรงแสดงธรรมะในฝ่ายอิทธิวิธี อิทธิวิธีสองอย่างเหล่านี้คือ 1.
ประชาสัมพันธ์ พิธีร่วมถวายผ้ากฐินประจำปี 2565 ในวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคม 2565 ค่ะ พบกันที่กูตาครศาลาวัดนาป่าพง สำหรับท่านที่มาร่วมงาน เริ่มเข้างานได้ตั้งแต่ตี 4เป็นต้นไปนะคะ ทุกท่านสามารถนำรถเข้าทางประตู 3 และประตู 4 เพื่อจอดรถได้ที่ลานกูตาครศาลาค่ะ จุดที่ 1 คือจุดคัดกรองค่ะ ผ่านจุดคัดกรองมาจุดที่ 2 ทุกท่านจะเห็นกองผ้าที่ได้เตรียมไว้ หยิบผ้าท่านละ 1 ชิ้น หากท่านใดสะดวกจาคะหน้างาน จุดนี้เรามีเตรียมไว้ให้ค่ะ จุดที่ 3 ดึงแผ่นคำกล่าว ถวายผ้ากฐินออกนะคะ แล้วนำผ้าไปวางที่โต๊ะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก จากนั้นเลือกหาที่นั่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ หากท่านใดมาร่วมงานไม่ได้ แต่ประสงค์ร่วมถวายผ้ากฐิน สามารถจาคะได้ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์ ชื่อบัญชีวัดนาป่าพง เลขบัญชี 318-2-46175-6 แล้วแจ้งเจตนาจาคะเพื่อนำกราบเรียนพระอาจารย์คึกฤทธิ์ได้ที่ พี่ตา ตัวแทนคณะศิษย์ 0925261236 ประมาณ 7 โมงเช้า ร่วมฟังพระอาจารย์คึกฤทธิ์แสดงธรรมพระพุทธวจนะ และเข้าสู่พิธีการถวายผ้ากฐินประจำปี 2565 ค่ะ เสร็จพิธีถวายผ้ากฐินเวลาประมาณ 9:30 น.ค่ะ ปีนี้พระอาจารย์คึกฤทธิ์เมตตามอบสื่อธรรมะท่านละ 1 เล่ม พร้อมกับแผ่นปฏิจจสมุปปาโทในแบบสุคตะวินโย กลุ่มพุทธวจนะเรียวเป็นผู้ถ่ายทอดสัญญาณภาพและเสียงให้ได้รับชมทั่วประเทศและทั่วโลกค่ะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ แล้วพบกันค่ะ